คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อใช้เป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนหรือส่งเสริมการพนันที่ผิดกฎหมายทุกชนิด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เสนอเป็นแค่แนวทางเท่านั้น
สวัสดีครับพี่น้องครับผมมื้อนี้แอดมินเก่ามาแชร์ก็จะพาพี่น้อง FC ตามต่อแบบเร่งด่วนนะพี่น้องเนาะสำหรับแนวทางเลขล่างของอาจารย์โต่งเต่งครับผมครับมีพี่น้อง FC หลายท่านครับรอคอยอยู่ครับผมเพื่อจะนำแนวทางอาจารย์นี่ไปหาหยิบจับลอตเตอรี่ไว้เนาะพี่น้องเนาะเพราะว่า เป็นเลขล่างอย่างเดียวครับพี่น้องงวดวันที่16ที่ผ่านมาครับผม เลขอาจารย์โต่งเต่งกับ ให้มากก็คือ35เนาะพี่น้องเนาะขีดเส้นแดงเลยครับผม3553แล้วก็ อยู่ในเลขจำนวนเลขล่างเนี่ยยังมีขึ้นบนเนาะพี่น้องเนาะ05ครับผม ครับสำหรับงวดวันที่1สิงหาคมก็ได้มาแล้วเด้อครับผมเดี๋ยวไปรับชมรับฟังนำกันกับแนวทางเลขล่างอย่างเดียวของอาจารย์โต่งเต่งครับผม ก่อนสิเบิ่งแนวทางเลขของอาจารย์โต่งเต่ง แอดมินกองมาเชียร์ก็ขอขอบพระคุณอาจารย์เด้อครับผมที่ ให้แนวทางมาครับกับกองมาเชียร์แล้วก็ให้พี่น้อง FC ได้รับชมกันเพื่อได้โชคได้ลาภครับผม ครับก็เช่นเคยได้ครับผมฝากกดติดตามเป็นกำลังแรงใจกดไลค์กดแชร์ให้กับเก่ามาเชียร์ในเด้อครับพี่น้อง ไปรับชมรับฟังแนวทางกับอาจารย์โต่งเต่งกันเลยครับ อาจารย์ครับ
ฮัลโหล
ครับแอดมินเก่ามาเชียร์สวัสดีอาจารย์โต่งเต่งครับผม
ครับ ครับสวัสดีครับ
ครับผมโอ้อาจารย์ มากลับมาครั้งนี้เอาเหล็กรางอย่างเดียวมาฝากนี่สุดยอดเลยครับผมอาจารย์ ครับ
ฝากอย่างเดียวต่อไปมันจะเรียกล่างมาเรียกบนเขาก็เขาอยู่ต้องเขาตัดเป็นบ่เป็น
<laughs> ครับผมโอ้ เด่นให้สามหางมีสามหาครับผม แถมยังเหล็กบนก็มีเนาะอาจารย์05ในนี่ครับ
มันเป็นเลขกันชุดเลขตารางไงล่ะถอดออกมาแล้ว
ครับผม โอ้ งวดนี้ก็มาตามต่อคือเก่าครับอาจารย์ วันที่1สิงหาคม
เพราะว่าเลขตารางกับเลขชุดนี้มันเข้ากันเด้สังเกตมันเข้ากันเด้อเอาที่นั่นล่ะ
ครับมันเป็นสูตรคนละสูตรป่ะครับผม
คนละสูตรแต่มาบวกกันไอ้เป็นโฮมเดียวกันนะความหมายโฮมกัน
ครับร่วมกันชนกันตัวใดครับผมจังสีมาครับ
ทุกคนแต่เยอะแค่เอาหนักกว่านั้น
ครับ สำหรับเลขในตารางกับบ่ท่านได้สำเร็จบ่ท่านได้สมบูรณ์บ่อาจารย์
เพราะ สมบูรณ์แล้วแต่ว่าเขาจับสามตัวให้ถือเลยนี่จับสองตัวก็ถืออยู่
อ๋อครับผมเดี๋ยวรอให้อาจารย์เฮ็ดแล้วก็เด้อครับพี่น้องค่อยมารับชมกัน
เพราะว่า ก็ได้มาอยู่แต่ว่าก็ท่านได้ม่วนที่กันอยู่
เลขในตารางอันดึงบ่ได้ดึง7บ่ได้ดึงอัน05มาเนาะอาจารย์เนาะ ครับ
บ่ได้ดึง05เพราะว่า05นี่ดึงมาจากตารางเด้
อ๋อครับผม
มันเข้า สูตรล่างเพราะว่าสองสูตรมันชนกันคือตัวใดคือเอาตัวนั้นนะความหมาย
ครับผม โอ้เรียกมาลาง
สูตรบนสูตรล่างมาต่ำมาชน
ก็มันเป็นเลขที่ว่าหาบนหาล่างเนาะอาจารย์เนาะหมวดบางหัน ครับ
แต่ว่างวดนี้ก็อุ่นใจไว้แล้วเพราะว่าเลขบนกับเลขล่างก็ชนกันคือเก่า
โอ้ครับผม
อุ่นใจไว้เลขบนกับเลขล่างก็ชนกันคือเก่างวดนี้มีตัวเดียวสักแขนพร้อมชนกัน
เอา ครับ เตรียมเฮอย่างเดียวเด้อครับพี่น้องกับอาจารย์โต่งเต่งครับ
ถ้าบ่มัก3ตัวเขาก็ตัด2ตัวก็ได้ก็บ่หยัง
ครับผม เอา เริ่มกันเลยครับผมอาจารย์
ถ้าเอามันเป็นมันบ่เป็นตารางเราเลขล่างนี่มันเป็นเลขกัน เอาหลักเก้า
ครับผม รักเก้าครับผม
เขียนเก้าไปก่อน แต่ที่มี94 94
94
91
91
96
96
97
97
บัดนี้หลักหนึ่งบัดนี้
ครับผม
หลักหนึ่งก็สิมี14
14
16
16
17
17
แล้วก็46
46
ครับ แล้วก็47
47
67
67
ครับมีแค่นี้10หาง
อ๋อ10หางครับผม
ครับชุดนี้มี10หาง
10หางคือเก่าเด้อครับผม
ครับ
ครับ
แต่ว่าก็มีตัวเน้นอยู่3หาง
เน้น3หางนะครับพี่น้อง
เพราะว่าจะเน้นให้มัน3หางนะว่าตัวเด่นหลายดอก
ครับ
ตัวแรกก็มี96
96ครับผม
47
47ครับ
67แค่นั้น
ก็67ครับ
มี3หางเน้นให้
อันนี้สำหรับพี่น้อง FC งบหน่อยนะครับผมแต่ว่าถ้าพี่น้องกะ งบหลายกะจัด บนล่าง <laughs> ครับผม ว่าหันกับเขาทั้งบนทั้งล่าง
แต่ว่าเลข
ครับผม
พอจะขยายกลับก็มีแค่7447นี่แหละครับไว้เนี้ยถ้ามันมาตรงเพิ่นคือกลับ
อ๋อ7447ครับ
เพราะว่ามันก็คือมันจะเฮ็ดได้คืองวด35นั่นล่ะ
ครับผม
นั่นล่ะมีแค่นี้เพราะว่าเลขก็บ่หลาย
กลับไปนั่ครับผม เสียงมีไงบอกครับอาจารย์
อย่างยายก็อยู่หน้าเนี่ยถ้าได้นอนอยู่ถ่าลูกว่าแต่พุ่นว่าจะไป
ครับ
จับมันจะกลับมา
ครับผม อ๋อ เด็กเลยดิมีไง <laughs> นอน ได้แล้วเด้อครับผม
3 ทุ่มแล้วยายเห็นถ่าลูกเนาะก็ได้กลับมาก็พุ่นมานั่งถ่าย
ครับ คือว่าน้ำ อันท่วมบ่ครับผม
น้ำท่วมไปก็เป่งไปแล้วแต่ว่าเขามันก็เกือบตายไป หลายอยู่แต่ว่าเขาได้สามไม้นะ
โอ้ ฝนดีครับเนาะอาจารย์
เพราะว่าน้ำเขาเป่งบ่ตกมันก็ขังหน้ามันก็กล้ามันก็ตาย
ครับ
ต้องได้สาบเรื่อยๆ
เอา ก็ จังใดก็พิจารณาเบิ่งเด้อครับผมสำหรับเลขล่างอย่างเดียวของอาจารย์โต่งเต่งครับผม แอดมินก็มาแชร์กับขอบคุณอาจารย์นะครับผมแต่ว่าอาจารย์ไอ้ เลขนี่ กลับแค่4กับ7บ่ครับผม4 7
ครับมักผมมักกันกลับ47ตัวเดียวเพราะว่ามันชนกันคือมันจะมี หมองตำหนิอยู่นะแต่ว่า47 74เนี่ยกลับได้
อืม นอกนั้นก็บ่อยากให้กลับปานใด
มักส่วนตัวนะส่วนตัวเขามักแค่นี้นะ
มักตัวนี้เนาะอาจารย์เนาะ4774ครับผม
มักตัวนี้
ครับ
เพราะงวดก่อนก็ซื้อตัวเดียวได้ซื้อ3553แค่นั้นบ่ซื้อหลายตัวเลย
ครับผม
ล่างอย่างเดียวบ่ได้ เน้นล่างอย่างเดียว
เขาเต็มๆเลยครับพี่น้อง ครับ ก็ลองไปหาหยิบจับลอตเตอรี่ไว้เด้อครับผมที่อาจารย์ขีดเส้นใต้ให้เนาะพี่น้องเนาะ96 67แล้วก็4774ครับผม ครับ เอาอาจารย์ครับผม เอดมินกอมาเชียร์ก็สิบ่รบกวนเวลาอาจารย์พักผ่อนเด้อครับผม ครับ เอดมินกอมาเชียร์ก็ ขอบคุณอาจารย์อย่างสูงครับผมที่ให้แนวทางมาครับผม สำหรับเลขตารางก็เดี๋ยวเอดมินกอมาเชียร์ก็สิมาตามต่อเด้อครับผมรอให้อาจารย์เฮ็ดให้
ครับ
จับ3ตัวให้ครับผม ครับสำหรับคลิปนี้ก็ รบกวนอาจารย์ส่ำนี้แล้วครับผม ครับ
ครับ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
เอาครับพี่น้องครับผมกับ งวดนี้กับพิจารณาเบิ่งเด้อครับผมเพราะว่างวดบางหันอาจารย์กับเข้าเต็มๆเนาะพี่น้องเนาะเทิง0535อยู่ในชุดนี้แหละครับผมครับงวดนี้อาจารย์ก็ เอามาให้แล้วครับผมสำหรับเลขล่างอย่างเดียวครับผมท้ายคลิปนี้แอดมินก็มาเชียร์กับ ขออวยพรให้พี่น้อง FC ของเก่ามาเชียร์ถูกหวยเรื่องเงินไปนำกันเด้อครับผมงวดวันที่1 สิงหาคม65สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ